พี่ครับ วันนี้โชคจะมาย้ำให้เห็นถึงตั้งแต่ทฤษฎียันปฏิบัติของหน้าเทรดแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนอย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับผม เรารู้กันอยู่ว่าแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนคือเขียวใหญ่แท่งแรก volume peak ยิงทะลุแนวต้านที่เป็นกรอบสะสมโซนล่างขึ้นมายืนได้ และปัจจัยที่สร้างโอกาสให้เกิดแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนที่แข็งแรงคือมันต้องเป็นกรอบที่ชัดเทรนชัด volume ชัด ตรงเนี้ยพี่เข้าใจอยู่แล้ว แต่วันนี้นะครับโชคจะมาขยายในเรื่องความเป็นกรอบให้พี่ได้เข้าใจอย่างชัดเจนขึ้น พี่ครับอย่าลืมนะเมื่อกี้โชคเน้นว่าอะไร ความเป็นกรอบของมันนะครับผมเดี๋ยวโชคให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งก่อนว่าความเป็นกรอบนะครับมันมีปัจจัยของความเป็นกรอบอยู่นิดหนึ่ง โชคเพิ่มตรงนี้ให้ก่อนนะ นี่คือความเป็นกรอบนะครับผม นะครับ หุ้นที่วางกรอบนะครับงบดีกำไรโตยิ่งได้เปรียบหุ้นที่วางเป็นกรอบนะครับปันผลต่อเนื่องยิ่งได้เปรียบยิ่งเป็นกรอบล่างที่เป็นกรอบเก็บหุ้นก็ยิ่งทำให้เราได้เปรียบกรอบล่างไม่พอยังเป็นโซนล่างก็คือราคาร่วงยากก็ยิ่งทำให้เราได้เปรียบ กรอบล่างโซนล่างมันทำให้หุ้นราคาต่ำก็คือราคาลงมาถูกมากดังนั้นจำไว้หลักง่ายๆกรอบล่างโซนล่างราคาต่ำงบดีปันผลดีมันคือโอกาสแห่งความได้เปรียบที่ปลอดภัยคุ้มค่า เรารู้กันตรงนี้อยู่แล้วแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เรารู้กันเราต้องให้ความสำคัญที่สุดว่าการจะเล่นหุ้นให้ได้เปรียบนะครับเราต้องรักษาหน้าเทรดแท่งเขียวเปลี่ยนเทรน นี่คือหน้าเทรด setup ที่เราจะต้องเล่นโดยมีนัยยะยืนยันว่ากรอบชัดเทรนชัด volume ชัดตรงเนี้ยเราย้ำกันมาจนชัดเจนแล้วพี่ก็เข้าใจในสิ่งที่โชคย้ำมาแล้วแต่วันนี้สิ่งที่โชคให้ ถ้านี่เป็นหุ้น time frame day กรอบล่าง จริงๆนะครับกรอบมันจะยาวกว่านี้แต่พูดง่ายๆก็คือหุ้นนะครับที่ลงมาย้ำแนวรับ หลายๆรอบขึ้นไปจ่อต้านหลายๆรอบแต่ไม่ผ่านต้านลงมาย่ำแนวรับแต่ก็ไม่หลุดแนวรับเพราะมันมีแนวรับในใจ กลุ่มเราเป็นกลุ่มเดียวนะครับที่ใช้แนวรับในใจไม่ใช้จุดโล ดังนั้นสิ่งที่จะให้ตรงนี้นะครับเมื่อเราเห็นหุ้นกรอบล่างโซนล่างงบดีปันผลต่อเนื่องหรือมีปัจจัยพื้นฐานที่ดีกำลังจะกลับตัว พูดง่ายๆนะครับวางกรอบนะครับกรอบล่างโซนล่างนะครับแล้วเริ่มมี volume เข้าเทรนเริ่มชัดกรอบชัดเทรนชัด volume ชัดมันเตรียมจะกลับตัวหุ้นที่จะเตรียมกลับตัวต้องยิงแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนขึ้นมาเราทราบข้อนี้กันดีอยู่แล้วดังนั้นสิ่งแรกที่พี่จะต้องมองให้ได้ก่อนว่าหุ้นตัวนั้นลงมาเล่นกรอบล่างโซนล่างพร้อมจะยิงแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนหรือไม่ เมื่อพี่เห็นกรอบแล้ว พี่ก็ต้องฝึกตีแนวต้าน พี่ต้องฝึกตีแนวรับในใจ แนวรับแนวต้านยังอิสระ แต่แนวรับนะครับ ไม่ใช่จุดโลหรือปลายไส้ต่ำสุดนะ แนวรับที่กลุ่มเราใช้เราเรียกว่าแนวรับในใจ ตรงเนี้ยพี่ต้องฝึกมองให้ออกได้ แนวรับในใจจะชัดก็ต่อเมื่อมันมีการย้ำหรือย่ำนะครับ แนวรับในใจชัดๆ ไม่ได้ย่ำจุดโลนะ แต่มันเป็นการที่ราคาหนึ่งนะครับ หลุดแล้วดึงกลับ เราต้องหาราคาที่เป็นแนวรับในใจให้ได้ หุ้นที่จะเกิดแนวรับในใจได้นะครับ หุ้นที่จะเกิดแนวรับในใจได้ ต้องย้ำนะครับ ราคาที่เป็นราคาในใจเจ้าให้เห็นชัด ส่วนใหญ่หุ้นพวกนี้กรอบมันนะครับ จะ3เดือน5เดือน7เดือน กรอบมันจะยาวๆกว้างๆหน่อย แต่หุ้นเพิ่งลงมาแค่เดือน2เดือนอะไรพวกนี้นะครับ เราจะไม่เห็นแนวรับในใจมันนะ แนวรับในใจมันจะเริ่มเห็นนะครับ3เดือน5เดือนขึ้นไป เพราะเราจะเห็นเลยว่า อ๋อ ราคานี้หลุดเมื่อไหร่ดึงกลับ หลุดเมื่อไหร่ดึงกลับ ดังนั้นราคาแนวรับในใจไม่ใช่แนวรับตลาดที่เราเรียกว่าจุดโล หรือปลายไส้ของแท่งแดงหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่เรียกว่าจุดโล ตลาดจะใช้จุดโลบางครั้งก็ปลายไส้บางครั้งก็ราคาปิด แต่เราจะมีราคาแนวรับในใจ ดังนั้นหุ้นที่จะมีแนวรับในใจให้เราเห็นได้กรอบต้อง3เดือน5เดือน เริ่มเข้าใจอย่างว่าทำไมโชคถึงได้บอกว่าหุ้นควรจะมีกรอบเก็บอย่างน้อยๆ3เดือน5เดือนขึ้นไป เพื่อที่จะให้เวลานะครับ เจ้าเฉลยราคาในใจหรือแนวรับในใจออกมาให้เราเห็น ดังนั้นนะครับ สิ่งแรกที่พี่เห็นนะครับ อันนี้สำคัญมาก สิ่งแรกที่พี่เห็นนะครับ เมื่อกี้ที่เราอธิบายกันว่าหุ้นกรอบล่างโซนล่าง เดี๋ยวโชคหาให้ก่อนนะครับ แป๊บเดียวนะ นี่ เราพี่ต้องหาทุกวันนี้นะครับ โชคกับพี่ร่วมกันคัดหุ้นอยู่แล้ว เพื่อให้กลุ่มเราได้หุ้นดีๆเอามาเฝ้าแล้วเล่นกันทุกวันอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับจำไว้เลยนะครับ กรอบล่างโซนล่าง ที่เป็นหุ้นราคาถูกนะ งบดีปันผลต่อเนื่องวอลลุ่มเข้าด้วยแรงซื้อ พวกนี้เราต้องหาให้ได้ จริงๆเราหาได้อยู่แล้วนะครับ เพราะนี่ไงหุ้นการบ้านโชคสรุปให้ฟังหมดแล้วนะ เดี๋ยวโชคอธิบายว่า 1 2 3 4 คืออะไรสิ่งที่โชคจะอธิบาย แนวรับแนวต้านขีดเส้นใต้หรือสีฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ โชคจะอธิบายให้หมดเพราะพวกนี้มันสำคัญ ถ้าพี่ฟังโชคอธิบายวันนี้ พี่จะเห็นเลยว่าหุ้นพวกนี้หลายตัวสวยมาก พี่จะเข้าใจกับมันเลย กลับมาเหมือนเดิมเราเข้าใจตรงนี้แล้ว สิ่งที่โชคกำลังจะนำอธิบายพี่นะครับหุ้นที่เป็นกรอบล่างโซนล่างงบดีแล้วมี volume เข้าพี่จะต้องฝึกอะไรก่อนตีแนวรับในใจมองแนวรับในใจให้ออกไม่ใช่จุด low นะแต่มองแนวรับในใจให้ออกมองแนวรับในใจได้ก็ต้องตีแนวต้าน เดี๋ยวเราเรียนกันไปเรื่อยๆอยู่กันไปนานๆนะครับแนวรับในใจจะเป็นเรื่องปกติ นะครับเราจะเข้าใจกับมันเองดังนั้นเมื่อเราเห็นแล้วว่าหุ้นพวกนี้นะครับวางกรอบสะสมเก็บหุ้นเพื่อจะเริ่ม uptrend หรือต้นเทรนหรือต้นรอบเราจะเห็นสัญญาณกับมันก็คือหน้าเทรดยิงแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนแต่ก่อนที่จะยิงแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนมันมีอยู่4จังหวะในหุ้นนะครับ ที่รอเฝ้าเล่นหน้าเทรดแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนมันจะมี4จังหวะ แล้ว4จังหวะตรงนี้นะครับนี่ไงที่โชคเอามาใส่ไว้เห็นไหมมีเลข1เลข4เลข2เลข3พวกนี้นี่คือจังหวะการเล่นพี่จะเห็นถึงความชัดเจนยิ่งขึ้นเวลาโชคอธิบายวันนี้แล้วคืนนี้นะครับเรามาสรุปคัดหุ้นกันอย่างชัดเจนไปเลย วันนี้มันมี2รอบอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราจะต้องเต็มอิ่มในเรื่องตรงนี้ดังนั้นสิ่งแรกหุ้นกรอบล่างโซนล่างยิ่งงบดีนะครับ volume เข้ากรอบชัดเทรนชัด volume ชัดหาแนวรับในใจให้ได้ตีเส้นแนวรับในใจให้ได้แล้วมาตีเส้นแนวต้านนิสัยโชคส่วนใหญ่นะครับเน้นราคาเต็มแท่งนะ ถ้าต้านต้องเต็มแท่งเขียวโชคจะไม่มองไส้หรือราคาเปิดนะเพราะพวกนี้มันยกเคลียร์ ดังนั้นพวกนี้เมื่อเราได้แล้วคราวนี้มาเรียนรู้ step ต่อไป พี่ครับจังหวะที่1จุดที่1จำไว้เลยนะ เราเรียกว่าจุดวัดใจจุดวัดใจตรงนี้นะครับมันก็คือหน้าเทรดแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนเวอร์ชั่น2ใช่ไหม พี่ครับจุดวัดใจตรงนี้คือหน้าเทรดแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนเวอร์ชั่น2ใช่ไหมครับ ทำไมมันต้องเป็นเวอร์ชั่น2เพราะมันต้องมีประสบการณ์ก่อนเราต้องมองกรอบให้ได้ก่อนว่าหุ้นตัวนี้วางกรอบชัดแนวรับในใจชัดดังนั้นจุดวัดใจที่ต้องกล้าเสี่ยงก็คือนะครับก็คือมันก็คือหน้าเทรดแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนเวอร์ชั่น2ก็คือราคาหลุดแนวรับในใจดึงกลับขึ้นมาเห็นไหมโชคมีคำอธิบายให้ที่เป็นดอกจัน ยกราคาดึงกลับขึ้นมาแนวรับในใจกดเคลียร์หลุดแนวรับในใจแล้วดึงกลับขึ้นมา ดังนั้นจุดตรงนี้นะครับแต่มั่นใจก่อนพี่ต้องมั่นใจก่อนว่าหุ้นตัวนี้สร้างกรอบมา3เดือน5เดือนจนแนวรับในใจมันย้ำจนชัดแล้วเราจึงจะเล่นหน้าเทรด แท่งเขียวเปลี่ยนเทรนเวอร์ชั่น2ได้เพราะหน้าเทรดเนี้ยยากกว่าเวอร์ชั่น1เพราะอะไรมันต้องอ่านแนวรับในใจให้ออกถ้าเรายังอ่านแนวรับในใจไม่ได้ เราเล่นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันก็อาจจะเคลียร์แต่ถ้ามันย่ำแนวรับในใจได้ชัดแล้วเราจะมีความมั่นใจมากถ้ามันดึงเขียวกลับขึ้นมา เหนือแนวรับในใจได้ ดังนั้นตรงนี้มันจะกลายเป็นจุดปลอดภัยและจะกินเต็มกรอบเก็บเลยนะครับผม อันนี้สำคัญมากๆ ดังนั้นนะครับ จุดที่จะเป็นจุดวัดใจนะครับ พี่จะต้องกล้าเสี่ยง จริงๆมันไม่ได้เสี่ยงมาก ถ้าเรามีประสบการณ์และความรู้และเราอ่านได้ว่ากรอบชัดเทรนชัด volume ชัด แล้วเป็นกรอบเก็บมา3เดือน5เดือนชัดเจน หลุดแนวรับในใจย้ำมา 3-4 รอบ แล้วดึงกลับขึ้นมาตลอด เวลามันดึงกลับแท่งนี้ส่วนใหญ่มันจะดึงเหมือนว่าเด้งแนวรับขึ้นไปจ่อต้าน อย่างน้อยกำไรก็ตามกรอบเต็มกรอบของมันเลย ดังนั้นจุดวัดใจตรงนี้มือใหม่อย่าเพิ่งเล่น เพราะพี่ยังอ่านแนวรับในใจไม่ได้ แต่ถ้าพี่อ่านแนวรับในใจได้คล่อง พี่จะรู้เลยว่าราคายกดึงกลับขึ้นมาแนวรับในใจ นั่นคือจุดเข้าที่ได้เปรียบ เพราะมันคือหน้าเทรดแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนเวอร์ชัน2 พี่ครับ เข้าใจตรงนี้ไหม จุดเนี้ยมันทำให้เราได้กินเต็ม แต่มันต้องกล้าเสี่ยง พี่ครับกลัวอะไรล่ะ ถ้าพี่กลัวมากๆนะครับ ถ้าพี่เข้าแท่งเขียวได้ stop loss ใต้ราคาเปิดหรือใต้ปลายไส้ของแท่งเขียวที่ดึงกลับสิ นี่คือรูปแบบการเข้า เพราะมันเป็นจุดวัดใจ จุดวัดใจตรงนี้นะครับ มันทำให้เราได้เปรียบ แต่ความได้เปรียบตรงนั้นมันอยู่ที่ว่ากรอบเก็บนาน ย่ำราคาแนวรับในใจชัด หลุดดึงกลับลึงกลับ แล้วแนวรับในใจไม่ใช่จุด low ของกราฟนะ แต่มันเป็นจุดย่ำราคาที่เกือบจะเป็นจุด low แต่ไม่ใช่จุด low มันจะมีจุดเด้งกลับของมัน หาให้ได้ว่าราคายกดึงกลับขึ้นมาแนวรับในใจ เข้าในต้นแท่งกลางแท่งก็ได้ เพราะมันเหมือนหน้าเทรดแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนเวอร์ชัน1แต่แท่งเขียวเปลี่ยนเทรนเวอร์ชัน1มันคือเข้าแนวต้าน แต่แท่งเขียวเปลี่ยนเทรนเวอร์ชัน2ก็คือเข้าแนวรับ เห็นไหม แต่เป็นเขียวทะลุแนวรับขึ้นมา แต่มีข้อแม้สำคัญ กรอบต้องยาวแนวรับในใจต้องชัด และหุ้นตัวนั้นยิ่งกรอบชัดเทรนชัด volume เข้า หรือ volume ชัด จะทำให้การเข้าจุดวัดใจในการกล้าเสี่ยงตรงนี้มันเป็นการเสี่ยงที่คุ้มค่าและมีผลสำเร็จที่ดีมาก มือใหม่พี่สวอย่าพึ่ง มือใหม่พี่สวนะครับ อ่านแนวรับในใจให้ได้ก่อน ตามที่โชคสอน โชคสอนวันละตีไปนะครับ ก็วันละ2รอบเป็นอย่างน้อยอยู่แล้ว ทั้งตลาดเปิดทั้งสรุปหุ้น ดังนั้นเมื่อโชคสอนทุกวันวันละ2รอบอย่างเงี้ย พี่จะต้องมองมันออกแน่ และที่สำคัญพี่ไม่ต้องห่วง ทุกหุ้นการบ้านโชคมีแนวรับในใจให้ มีแนวต้านให้ เห็นไหมครับ พี่ก็จะมองง่ายด้วย และชื่อหุ้นแต่ละตัว และโชคก็บอกว่าหุ้นแต่ละตัวกำลังตำแหน่งอะไร เห็นไหมครับ มันคือความชัดเจนที่พี่ไม่ยาก พี่ครับ เริ่มเข้าใจ วันนี้พี่จะเข้าใจยิ่งขึ้นถ้าโชคอธิบายหุ้นการบ้านใน playlist หุ้นการบ้านที่เราจะเตรียมเล่นในรอบนี้ พี่ครับ จุดที่1จุดวัดใจที่ต้องกล้าเสี่ยงตรงเนี้ย พี่พอเข้าใจภาพรวมและเห็นภาพกับมันชัดขึ้นไหม ตอบโชคก่อน โชครอคำตอบอยู่ พี่เห็นไหมครับวันนี้โชคเตรียมตัวมาโชคพูดเป็นต่อยหอยเลยนะ แต่อย่าลืมนะครับเงื่อนไขมันพี่ต้องไปจดเพิ่มเองนะไฟล์ภาพทั้งหมดนะครับโชคลงไว้ให้ในกลุ่มไลน์ของเราแล้วนะ ดังนั้นนะครับพี่ต้องจำเงื่อนไขว่ากรอบชัดเทรนชัด volume ชัด กรอบชัดเทรนชัด volume ชัดและแนวรับในใจต้องชัดและมันต้องย่ำแนวรับในใจจนชัดเจนพอ พี่ครับอีกคำถามหนึ่งพี่รู้กันไหมครับว่าหุ้นที่ย้ำแนวรับในใจชัดนะครับแล้วลงมากรอบล่างโซนล่างงบดีส่วนใหญ่นะครับมันก็จะย่ำแนวรับในใจต่อให้เซ็ตร่วงมันก็ยังจะย่ำแนวรับในใจอยู่เพราะมันก็ไม่อยากร่วงเพราะมันร่วงมาจนต่ำสุดแล้วมันก็จะประคองยิ่งตอนนี้นะครับ เซ็ตกำลังร่วงอยู่นะครับหุ้นที่เบรกแนวรับในใจมันก็พยายามจะเบรกเพราะมันเป็นกรอบล่างโซนล่างราคาต่ำสุดแล้วมันก็ไม่อยากจะต่ำลงไปกว่านี้อีกแล้ว ดังนั้นสังเกตนะเซ็ตร่วงๆนะครับหุ้นที่เบรกแนวรับในใจหรือจ่อแนวรับในใจนะครับพยายามจะเบรกพยายามจะดึงรักษาทรงตรงนี้ไว้ไม่ทำโลใหม่อ่ะแต่พยายามจะรักษาแนวรับในใจไว้อ่ะหลายตัวมาก สรุปคืนนี้นะครับเดี๋ยวตอนไลฟ์คืนนี้ในการสรุปหุ้นการบ้านพี่จะเห็นชัดเจนเลย ดังนั้นแนวรับในใจนะครับถ้าหุ้นมีกรอบแค่1เดือน2เดือนพวกนี้เราจะเห็นไม่จริงนะครับเพราะมันอาจจะย่ำโลแค่1รอบ2รอบแค่นั้นเองแต่หุ้นที่เป็นแนวรับในใจนะครับไม่ใช่ double bottom นะที่เป็น W ขา2อย่างเงี้ยเข้าใจไหมไม่ใช่เป็น W ขา2แนวรับในใจส่วนใหญ่มันจะเป็น triple bottom หรือ double double bottom นะครับก็เป็นว่าขา3ขา4เราจะเห็นแนวรับในใจชัดเจนของกรอบหุ้นอันนี้สำคัญมากๆอ่ะเมื่อแนวรับในใจนะครับจุดที่1จุดวัดใจที่ต้องกล้าเสี่ยงพี่เข้าใจแล้วต่อไปเป็นจุดที่2พี่ครับจุดนี้โชคตั้งชื่อไว้ตรงตัวเลยนะจุดเอะใจ ต้องเฝ้า มีอะไรบ้างยกราคาขึ้นมาจ่อต้านก็ต้องเฝ้าเพราะมันจะระเบิดแท่งเขียวใหญ่ยกราคาขึ้นมาพักตัวจ่อต้านวอลลุ่มแห้งก็ต้องเฝ้าเพราะมันเป็นจุดที่อะไรรอยิงแท่งเขียวใหญ่ เข้าใจตรงนี้ไหม พี่ครับ คำว่าพี่ครับทุกครั้งที่พี่เห็นนะครับหุ้นที่เป็นกรอบล่างโซนล่างกำลังจะกลับตัวเพื่อยิงแท่งเขียวใหญ่นะครับหรือแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนมันยกราคาขึ้นมาจ่อต้านกรอบ ยกราคาขึ้นมาจ่อต้านกรอบไม่จำเป็นจะต้องแตะแนวต้านหรือยกราคาลอยๆขึ้นมาเหมือนจะยกไปจ่อต้านหรือพักตัว นะครับจ่อต้านหรือพักตัวย่ำต้านหรือพักตัวเหนือต้านก็เป็นอะไร